สวัสดีค่ะ Gun Grand Family ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาหาเล่น ไปซื้อไอติมก่อนไปซื้อไอติมก่อนไปซื้อไอติมก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิป
ค่ะ ไอติมกับเด็กเป็นของคู่กันค่ะทุกคนมารอลุ้นว่าน้องจะซื้ออะไรบ้างนะคะ จะเอาอะไรเลือกเลยค่ะลูกรีบๆนะคะ
มาเลือกก่อนเลย ไม่ใช่ร้านนี้
แค่นี้นะคะ107 บาทนะคะทุกคน ค่ะว่าไงคะลูก
A few moments later.
มาดูว่าวของพวกเรากันนะครับเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ไปดูกันเลย ว่าวนี้พวกเราทำเองครับ ว่าวสองตัวนี้ซื้อมาจากเทศกาลว่าวนานาชาติค่ะ ประเทศสองตัวนี้นะ อันนี้สั่งมาจาก Shopee ค่ะสองตัวนี้พวกเราชอบมากเลยค่ะ
เป็นว่าวจุฬาเล็กนะคะทุกคน
ค่ะ
น้องแกนจะรีวิวว่าวต่อไปนะคะ เป็นว่าวสปันบ๊อบค่ะ
ว่าวสปอนป๊อปพวกเราเล่นไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคน
ที่ไม่ขึ้นน่าจะไม่มีหางค่ะทุกคน
ต่อไปไปว่าวจุฬาค่ะทุกคนว่าวจุฬานี้นะคะก็ขึ้นอยู่นะคะทุกคนขึ้นได้แค่ครั้งเดียว หรือว่ากี่ครั้ง ตัวนี้คือว่าวแบทแมนค่ะทุกคน
เป็นว่าวตัวแรกของน้องนะคะ
มาดูอันนี้ว่าวงูค่ะสองตัวด้วย
ว่าวงูก็ขึ้นดีค่ะทุกคน
สองอันนี้คือว่าวเครื่องบินครับ
ชอบไหมคะ สวยไหมคะ
อันแรกสวยกว่าส่วนอันที่สองไม่มีด้วยว่าวที่ขึ้นมากที่สุดเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือว่าวอินซีกับว่าวแบทแมนอันใหญ่
ว่าวนกอินทรีนะคะ
ทุกคนว่าวของพวกเราเป็นไงบ้าง
ทุกคน
สุดยอดใช่ไหม
คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย
เดี๋ยวพวกเราเล่นว่าวจิ๋วกันนะคะทุกคน
เล่นว่าวงูจิ๋วนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้โควิดที่ตำบลเราก็มีคนติดประมาณ400กว่าคนนะคะ ก็เลยให้ลูกเล่นหน้าบ้านค่ะ แม่ว่าเล่นเหมือนกายกรรมแล้วนะคะ ความสุขของเด็กๆค่ะทุกคนน้องชอบเล่นว่าวมากค่ะ อ้าวหางว่าวน้องแคนโดนตาน้องกันนะคะ
ได้เล่นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพวกเราจะเล่นว่าวจุฬายักษ์ให้ทุกคนดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย